สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้วันนี้น้องกีตาร์มีคิวจะต้องขึ้นเวทีอีกหนึ่งวันนะครับก่อนที่น้องจะพักเบรกการทัวร์คอนเสิร์ตเพื่อเข้าห้องอัดเสียงหลายวันเลยทีเดียวนะครับวันนี้น้องกีตาร์จะไปขึ้นเวทีในงานนิสสันเฟสติวัลณลานหน้าเซ็นทรัลอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเวลาน้องจะขึ้นเวที สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อุดรธานีวันนี้หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปไปพบกับน้องกีตาร์ได้เลยนะครับหลังจากจบงานนี้น้องกีตาร์ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีกครั้งน้องมีคิวอัดเสียงที่ห้องอัดซำบายใจในวันที่ สิบเก้า ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับก็ขอให้น้องกีตาร์เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆการเดินทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ